มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เหมียวจะพามาทำเมนูต้มยำไข่ปลาสลิดนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาใส่ปลาดุกลงไปนำค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นหยังดอก เพราะว่าไข่มันน้อย <laughs> ทุกคน มาฮอดขั้นตอนการล้างผักค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ล้างไปเลยนะคะ ผักยางตางหญ้าของเฮาเนาะ ก็สิมีประมาณนี้แหละ ตามที่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะ พอล้างแล้วแล้วเฮาก็มาหั่นข่าค่ะทุกคนค่ะ ข่านี่ก็หั่นแว่นไปเลยค่ะ เพื่อที่จะไปใส่หม้อต้มเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ทุกคนค่ะ เอาง่ายๆก็คือว่าเครื่องต้มยำของเฮาเถาะไว้ นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะ หรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง เฮาก็หั่นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศค่ะ มื้อนี้มะเขือเทศเฮาสิใส่ประมาณสามหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้พอเป็นสีสันเนาะทุกคน จริงๆแล้วก็บ่กินดอกค่ะทุกคนค่ะ พอหั่นมะเขือเทศแล้วแล้วเฮาก็มาตำบักพริกค่ะ บักพริกกระเทียมของเฮามื้อนี้สิเน้นเป็นบักพริกเขียวค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นหยังดอก บักพริกแดงบ่มี แต่ว่าวันนี้เราจะมาใส่กะหล่ำด้วยนะทุกคน ก็ไม่รู้หรอกว่าใส่ไปทำไม แต่ว่าเราอยากใส่อะ ทำไมหรอ ก็ทำไมอะ ก็เราอยากใส่ ระหว่างนี้นะคะ ก็คือแบบว่าต้มน้ำเดือดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วเฮาก็สิมาใส่เครื่องต้มยำของเฮาค่ะ ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าทุกคน พอน้ำมันฟดบัวๆแล้ว เฮาก็เอาบักพริกที่ตำนั่นล่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ปลาแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าขั้นตอนนี้ต้องแบบว่าน้ำร้อนๆเด้อทุกคนเด้อ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักตามลงไปเลย ผักที่เฮาหั่นไว้นั่นล่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ พอแต่แบบว่าผักมันเริ่มยุบเริ่มสุกแล้ว เฮาก็ใส่บักขามเปียกลงไปค่ะ มะขามเปียกแล้วก็บักพริกแห้งค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นลูกโดดเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่มสีสันให้น้องนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงค่ะทุกคนค่ะ ก็ปรุงตามใจชอบเลย เหมียวก็สิใส่ผงชูรสค่ะ แล้วก็รสดี แล้วก็น้ำปลาเด้อค่ะทุกคนค่ะ มะนาวจะไม่ใส่เพราะว่าเราใส่บักขามเปียกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาโคเลโคเลนิดนึง ชิมรสชาติเบิ่งก็โอเคแล้ว เฮาก็ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อยใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วมาโคเลโคเลนิดนึง โอเคแล้วเราก็จะมาตักค่ะทุกคนค่ะ อันนี้บ่แม่นตักเสิร์ฟเด้พี่น้อง อันนี้ตักซิมค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้ก็คือเมนูที่ทำเองครั้งแรกนะคะ ทำเองกินเองนักเลงพอคนนี้ <laughs> นะคะ มาฮอดขั้นตอนการซิมค่ะทุกคนค่ะ ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ วันนี้อุบลรัตน์ก็จะเสียสละเหมือนเดิมค่ะทุกคน เสียสละชิมให้ทุกคนดูเนาะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะ ฝีมือเจ้าของมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเลยค่ะ ตอนบักใหญ่เลยพี่น้อง กินแบบว่าแซ่บๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนผู้ใดบ่เคยกินก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนค่ะ แต่จะบอกว่าเหมียวอะทำเองกินเองครั้งแรกอร่อยมากค่ะ